จะได้ไม่ต้องร้องบ่อยโอ้ยเนาะ ว้ายกินแล้วยังมาร้องอีกนะไปนอนไปลูกไปนอนนอนนอนกินแล้วนอนกินแล้วนอนนะลูกนะไปแล้วไปนอนเอาอะไรอีกอ่ะหืมเออเอาอะไรอีกฮะไปแล้วไปนอนแล้วลูกแล้วไปเออนอนคนเก่งนอนกินแล้วนอนนะ